สวัสดีค่ะเพื่อนๆอัดคลิปต่อเลยนะคะ ก็คลิปนี้จะมาพูดนะคะ เมียฝรั่งหน้าใหญ่ใจโตแม่กระเชอก้นรั่วนะคะ เพื่อนๆในภาษาบ้านเราอ่ะที่อีสานนะคะเขาจะเรียกว่ากระเชอก้นรั่วหมายถึงว่าได้เงินเท่าไหร่ก็เก็บไม่เหลือนะคะ เก็บไม่ได้แล้วก็มันรั่วไปเหมือนเราเอาน้ำใส่กระเชอที่มันก้นรั่วนะคะ เราใส่ข้าวสารใส่ข้าวเปลือก ใส่น้ำใส่อะไรไปก็ไม่สามารถเก็บได้เลยคือมันรั่วลงไปหมดก็หมายความว่าคุณทำงานได้เงินเยอะแยะเลยนะคะ เป็นเจ้าของกิจการอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ไม่สามารถเก็บเงินได้เลย เพราะคุณมัวแต่ไป support คนที่เมืองไทย การที่คุณไป support คนที่เมืองไทยนั้นนะคะ หน่อยจะบอกว่าให้คุณโฟกัสไปที่พ่อกับแม่ ในกรณีที่คุณมีลูกที่เมืองไทย คุณก็ส่งเสียให้ลูกเรียนจนจบ เมื่อเขาเรียนจนจบแล้วก็ให้เขาพึ่งพาตัวเอง ให้เขาได้ใช้ความรู้ความสามารถที่เขาเรียนมานั้น ไปทำงานแล้วก็หาเงินเลี้ยงตัวเองนะคะ แล้วคุณก็เลี้ยงดูพ่อแม่ แต่สำหรับญาติพี่น้องนั้นคุณอาจจะให้บ้างเป็นครั้งคราวเวลาคุณกลับไปเมืองไทยนะคะ แต่การที่คุณเล่นไปรับผิดชอบทั้งหมดเลยนะคะ หลานเรียนหนังสือ หลานขาหักหลานเข้าโรงพยาบาล หลานเปิดเทอม ลูกของพี่สาว ลูกของป้านะคะคุณก็รับผิดชอบหมดอย่างนี้แล้วคุณจะไปเหลืออะไร แล้วเมื่อไหร่คุณจะเก็บเงินไว้ให้คุณใช้นะคะ แล้วบางคนก็หลานที่เมืองไทยบวชให้ไปเลย 50,000 บาท ซื้อทองให้ใส่นะคะ ตอนที่เขาเป็นพ่อนาคอ่ะพ่อนาคเขาจะมีใส่ทองอะไรประมาณนี้นะคะ เมียฝรั่งทางนี้ก็ซื้อทองให้ใส่เลยนะคะ แล้วก็ให้เงินในการช่วยบวชนาคอีกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วอย่าลืมว่าคุณทำงานกว่าจะได้เงิน 7-8 หมื่นบาทนั้น คุณทำงานทั้งเดือนเลยนะคะ แล้วคุณหมายความว่าการทำงานทั้งเดือนนี้คุณแทบจะไม่ได้ใช้เลย คุณเอาไป support คนที่เมืองไทย ถ้าเกิดว่าเขาโตแล้วเขามีพ่อมีแม่ก็ให้พ่อแม่เขารับผิดชอบลูกๆของเขาไปนะคะ เพื่อนๆ คุณอย่าลืมว่าในกรณีที่คุณไม่มี ในกรณีที่คุณเจ็บป่วยหรือในกรณีที่สามีคุณเสียชีวิต แล้วสามีคุณมีเงินเดือนน้อย คุณก็ได้เงินแม่ม่ายน้อยด้วย แล้วคุณไม่เคยทำงานเลย ไม่เคยออกไปทำงานเลย คุณได้เงินแม่ม่ายจำนวนน้อย คุณก็อยู่ในต่างประเทศไม่ได้ แล้วเวลาคุณป่วยใครมาช่วยคุณนะคะก็มีเมียฝรั่งคนหนึ่งนะคะ ลูกชายเขาบวช ลูกชายที่เมืองไทย แล้วเขาจัดงานอลังการใหญ่โตมากตั้งหน้าตั้งตาทำงานจันทร์ถึงเสาร์แทบจะไม่มีเวลาให้สามีนะคะ ไม่ไปไหนเลยสามีชวนไปไหนไม่ไปทำงานทำงานอย่างเดียวนะคะทำงานเก็บเงินอย่างเดียวเพื่อจะเอาเงินตรงนี้ไปบวชลูกชายนะคะ แล้วการบวชลูกชายของเขาเขาก็จ้างทั้งรปภจ้างทั้งตำรวจ จ้างทั้งเด็กนักเรียนสาวๆที่น่ารักมาเป็นนางหาบนะคะ แล้วก็มียูนิฟอร์มให้ใส่มีรปภมาควบคุมงาน แล้วก็มีโปรยทาน เฉพาะเงินโปรยทานที่ 7-8 หมื่นบาทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เงินในการจัดงานเงินเสื้อยืดยูนิฟอร์มที่จ้างรปภจ้างหน่วยรักษาความปลอดภัย แล้วก็จ้างตำรวจมาดูแลงานด้วยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็กินกันอิ่มหมีพีหมันนะคะ งานบวชลูกชายงานเดียวหมดไปหลายแสนบาทเลยนะคะ แล้วหลายแสนบาทนี่ทำงานทั้งปีเลยนะคะ แล้วก็เขาก็โชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือแฟนเขาไม่ได้ให้เขาช่วยออกค่าใช้จ่ายแล้วเขาทำมางั้นเขาก็เก็บอย่างเดียว จนไม่มีเวลาไปซื้อของในร้านเอเชียต้องฝากเพื่อนคนไทยด้วยกันซื้อว่าถ้าเธอไปร้านเอเชียบอกฉันด้วยนะ ฉันขอฝากเธอซื้อทำงานจนไม่มีเวลาให้แฟนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะระวังนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาให้แฟนอย่างนี้มัวแต่ทำงานเอาเงินเอาเงินส่งกลับเมืองไทย วันใดวันหนึ่งแฟนของคุณไปเจอผู้หญิงคนอื่นที่เขามีเวลาให้ไปเจอผู้หญิงคนอื่นที่เขาเก็บเงินเก่งไม่โอเวอร์มากนะคะ คุณจะโดนทิ้งได้ง่าย แล้วผู้หญิงไทยคนนี้ก็ยังไม่ได้วีซ่าถาวรนะคะ วีซ่ายังต่อปีต่อปีอยู่เลย แล้วทำไมถึงยังไม่ได้วีซ่าถาวรทำไมถึงปีต่อปี เพราะว่าเขายังเรียนไม่ถึงระดับ BI ที่รัฐบาลกำหนดนั่นเองนะคะ เขายังเรียนไม่ถึงแล้วก็ภาษาเขายังพูดไม่ค่อยได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ได้ระดับภาษาที่ยังไม่ได้ที่รัฐบาลกำหนดเขาก็เลยได้วีซ่าแบบปีต่อปี ถึงแม้ว่าคุณจะจดทะเบียนสมรสก็ตามนะคะ ก็ยังไม่ได้วีซ่าถาวรนั่นเองนะคะ แล้วการไปต่อวีซ่าแต่ละครั้งนั้น มันก็มีค่าธรรมเนียมวีซ่าด้วยนะคะ เพื่อนๆ เราก็เสียเงินค่าธรรมเนียมตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบางคนนี่ กลับไปบ้านเมืองไทยหน้าใหญ่เขาเรียกมาดามเขาเรียกคุณนายเขาเรียกคนสวยเอาเหลืองนะคะ หลงคารมในคำหวานนั้นเสร็จแล้วก็เปไม่อั้นนะคะ กินอาหารทีมื้อละหมื่นกว่าบาทอะไรประมาณนี้ซึ่งหน่อยไม่เคยทำนะคะเพื่อนๆเพราะว่าสำหรับหน่อยมันเยอะเกินไป แล้วก็เราก็ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น ถ้าเราเคยจนแล้วเราตั้งปฏิฐานกับตัวเองว่าเราจะไม่กลับไปจนอีก ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะมีเงินมากขึ้นกว่าเดิม แต่เราก็ทำตัวเหมือนเดิมอย่างที่เราปกติธรรมดานะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าได้หลงในคำสรรเสริญเยินยอที่เขามายอคุณเพื่อจะให้คุณเลี้ยงให้คุณอะไรประมาณนี้นะคะ เลี้ยงบ้างเลี้ยงญาติพี่น้องเลี้ยงพ่อแม่เรานะคะ เพื่อนๆแต่การไปเลี้ยงแบบฟุ่มเฟือยใช้รถโชว์แต่งตัวสวยแต่งตัวสวยนี่ก็ไม่ว่ากันแต่งตัวสวยก็แต่งไปนะคะ หน่อยไม้ถึงตัวหน่อยเองอะใส่ผ้าถุงธรรมดาอยู่ที่บ้านนะคะ เพื่อนๆเพราะว่าอากาศมันร้อนเราก็แต่งตัวเหมือนที่เราเคยแต่งเรากินสตรีทฟู้ดหน่อยชอบมากเลยนะคะ อาหารข้างทางอาหารตรงไหนถูกไปตรงนั้นถูกแล้วอร่อยด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆแล้วเราก็ชอบกินอาหารทะเลอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการจัดงานใหญ่โตจัดงานแต่งงานใหญ่โตนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเก็บเงินไม่เป็นหาได้เท่าไหร่ก็ไปหมดแล้ววันใดที่คุณลำบากมาวันใดที่แฟนของคุณตุยขึ้นมา วันใดที่แฟนของคุณขอเลิก ในกรณีที่หย่าร้างแยกกันอยู่นั้น บางคนก็แทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าอย่าลืมว่าฝ่ายชายนั้นเขาเลี้ยงดูเราเขาก็มีกำหนดระยะเวลาในการจ่ายเขาไม่ได้จ่ายเราตลอดชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่เราทำงานได้ เรายังมีแรงอยู่ เราก็ต้องรู้จักเก็บเงิน รู้จักบริหารเงิน รู้จักบริหารชีวิตของตัวเองนะคะ เพื่อนๆ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ฝากเตือนหญิงไทยก็ ที่เป็นเมียฝรั่งไม่ต้องเวอร์วังอลังการมากไม่ต้องไปเลี้ยงปิดซอยเลี้ยงจัดงานบวชงานแต่งงานอะไรให้ลูกให้หลานลูกหลานอะไร ลูกของพ่อของเอ้ยไม่ใช่สิลูกของพี่ชายน้องชายอะไรเปิดเทอม มีอุบัติเหตุเกิดอะไรรับผิดชอบหมดเอาภาระทางบ้านมารับหมดแล้วอย่า มีหลายๆคู่ที่มีปัญหาชีวิตคู่เพราะการที่คุณส่งเงินกลับเมืองไทยเยอะเกินไปแล้วบางคนก็ยังไม่ได้ทำงานแต่ขอเงินแฟนขอเงินสามีกลับเมืองไทยแล้วเกิดปัญหาทะเลาะกันแล้วสามีเขาบอกว่าฉันเอาเธอมาแล้วฉันเสียค่าใช้จ่ายเยอะฉันดูแลเธอแค่นี้คนเดียวยังไม่เพียงพอเหรอฉันส่งเงินให้พ่อแม่เธอกินที่เมืองไทยแต่ละเดือนยังไม่พออีกเหรอเธอยังไปขอเงินไปช่วยเหลือหลานช่วยเหลือพี่สาวพี่สาวจะซ่อมบ้านพี่สาวจะซื้อรถพี่สาวจะผ่อนรถญาติจะผ่อนรถซึ่งมันไม่ใช่หน้าที่ของสามีของคุณนะคะในกรณีที่คุณเจอสามีที่สปอร์ตที่ใจกว้างอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่คุณก็ต้องรู้จักสงสารสามีของคุณด้วยที่เขาทำงานเลี้ยงดูคุณอย่างดีแล้วคุณก็ยังโตดเงินของเขาเอาไปให้ญาติพี่น้องอีกแล้ววันใดวันหนึ่งถ้าสามีคุณป่วยหรือนอนติดเตียงขึ้นมาแล้วเขาไม่สามารถทำงานได้แล้วคุณกินอะไร คุณกินอะไรแล้วคุณอยู่ยังไงค่าใช้จ่ายในเมืองนอกนั้นมันแพงมากนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้คิดแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ